มีกระจกบานเก่าที่วางขายอยู่ ว่ากันว่ากระจกบานนั้นมีวิญญาณร้ายสิงสู่ ใครก็ตามที่มองเข้าไปในกระจก จะเห็นภาพสะท้อนของตัวเองในสภาพที่น่ากลัวและก็บิดเบี้ยว มีคืนหนึ่งชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าเอก ซื้อกระจกบานนั้นไป และเขาอยากพิสูจน์ว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องจริงหรือไม่ พอกลับมาถึงบ้าน เอกนำกระจกไปตั้งไว้ในห้องนอน เขามองเข้าไปในกระจก และเห็นภาพสะท้อน อย่าบอกนะคะว่าตัวฉันอีกคนหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวเธอเอลิโอฟังพี่ให้จบก่อนสิ แล้วเขามองไปตอนแรกก็ดูปกติดี อยู่ๆภาพสะท้อนก็เริ่มบิดเบี้ยว ดวงตาในกระจกเริ่มแดงก่ำผิวหนังในกระจกเริ่มเหี่ยวย่นและใบหน้า เต็มไปด้วยรอยแผลเป็น เอกตกใจมากๆ เขารีบหันหลังกลับ แต่พอหันหลังกลับ เจอร่างของชายชราคนหนึ่งยืนอยู่ด้านหลังเขา ชายคนนั้นใบหน้าซีดเซียว ชายชราคนนั้นเอื้อมมือมาสัมผัสใบหน้าของเอก และพูดด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้งว่า เจ้าเป็นของข้าแล้ว เอกกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวและพยายามวิ่งหนี แต่เขาก็ถูกชายชราคนนั้นดึงเข้าไปในกระจก วันรุ่งขึ้น เพื่อนบ้านของเอกได้ยินเสียงร้องมาตั้งแต่เมื่อวาน พวกเขาไม่เห็นเอกในวันนี้ เอกหายตัวไปอย่างลึกลับ เหลือไว้เพียงกระจกบานนั้น ตั้งแต่นั้นมากระจกบานนั้นก็ถูกนำไปซ่อนไว้ในห้องใต้ดินของร้านขายของเก่า แล้วรู้ได้ไงว่าเอกเจอกับชายชราล่ะ ห้องนั้นมีกล้องวงจรปิดและบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เหรอ กรณีเนี่ยสินค้าเก่าที่ขายใน eBay หรือไม่ก็เว็บต่างๆเนี่ยมันโฆษณาว่ามีคำสาปหรือไม่ก็มีอาถรรพ์คล้ายๆแบบนี้อยู่นะ แต่พิสูจน์ไม่ได้นี่ เป็นพี่พี่ไปไม่เป็นนะเอลิโอเล่นพูดมาแบบนี้เนี่ย คือAI มันตอบอย่างนี้ละกันนะ การปรากฏตัวของชายชรา ก็นั่นแหละนะ คือในห้องน่ะ มันไม่มีกล้องวงจรปิด มันไม่ได้มีอย่างที่เอลิโอถามนั่นแหละนะ ดังนั้นน่ะ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่ามีชายชราปรากฏขึ้นมาในเรื่องราวนี้ก็มันเป็นเรื่องแต่งอ่ะเอลิโอคิดมากจังเลยอ่ะ แล้วก็การที่เอกหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเนี่ย มันก็เป็นทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องราวนี้มันน่ากลัวขึ้นน่ะ อยู่ๆแบบว่าถ้าเกิดว่ามันหายตัวไปอ่ะ โดยที่มันเป็นปริศนาน่ะ มันน่าสนใจมากกว่าไม่ใช่เหรอแง่สินค้าต้องคำสาปในโลกออนไลน์ที่เอลิโอตั้งคำถามเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีการพูดถึงกันอยู่นั่นแหละนะ ใน description ของสินค้าเหล่านี้น่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นความสนใจจากผู้ที่เข้ามาดูสินค้าเหล่านี้ แต่ก็นั่นแหละนะ เรื่องราวส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่อาจจะแต่งขึ้นเพื่อความตื่นเต้นหรือดึงดูดความสนใจ และมันอาจจะเป็นความเชื่อของคนที่จะขายสิ่งนั้นจริงๆก็ได้นะ มันไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มารองรับ ดังนั้นการที่เราฟังเรื่องเล่าผีๆหรือเรื่องราวเหนือธรรมชาติอื่นๆ ควรใช้วิจารณญาณในการฟัง และไม่ด่วนสรุปว่าทุกสิ่งเป็นเรื่องจริงเสมอไป พอใจยังคะคุณเอลิโอคะ